สวัสดีครับ พบกับพี่ปุ๊บูมเมอแรงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวครับ สีแห้งเคลือบเงาแห้งแล้วนะครับ ทรงแบบนี้ก็เข้ามือเช่นเคยนะครับ นี่เข้าทุกนิ้วนะครับ อันนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยยาว นิ้วชี้ นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนะครับเนี่ย จับกระชับมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ เป้ากระป๋องกาแฟเช่นเคยนะครับ ลูกดิน 8-9 มิลครับ ดินเผา โอเค ทดสอบกันเลยครับ อันนี้จะทำแบบยางด้านข้างไว้นะครับ ใส่ลูกกระสุนนะครับ มาทดสอบความแม่น First run First shooting ครับ ยิงครั้งแรกนะครับ จะโดนไหมเอ่ย โอเค เข้านะครับ เล่นบ่อยๆให้เราคุ้นเคยนะครับ เราก็จะรู้หลักว่าควรเล็งส่วนไหนของปลายง่ามนะครับ ศูนย์เล็งนั่งแท่นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะ การจับการจัดระเบียบนิ้วก็สำคัญนะครับ จับให้มันกระชับมือนะ เล็งนะครับ มองให้เห็นยางเส้นบนทับเส้นล่างไม่ให้เห็นนะครับ ไม่เห็นเส้นล่างนะครับ 1 2 3 โอเค ทรงนี้ก็ผ่านนะครับ หนังสติ๊กทำมือนะครับ Slingshot ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ปุ๊บูมเมอแรง ขอบคุณมากครับ